สวัสดีวันเข้าป่ากันนะคะ วันนี้เข้าป่า ป่านี้ไม่มีเห็ดนะคะ แต่ว่าเข้ามาเดินออกกำลังกายแล้วก็พาน้องหมามาเดิน ฝนตกนะคะ เมื่อเช้า พื้นก็เลยแบบว่าเฉอะแฉะนิดนึง ทางก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ มอดขึ้นต้นไม้เต็มเลย ต้นไม้ยังไม่เขียว ยังไม่มีใบไม้นะคะ ก็เลยดูโล่งๆ มองเห็นไปทั่วเลย ป่าโล่งมาก แต่ป่าไม่มีเห็ด ไม่มีกระเทียมป่า ไม่มีอะไรเลย มีแต่ต้นไม้ แต่ก็เข้ามาสูดอากาศนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นิดนึง โอ้ นี่ต้นไม้ล้มเขาก็จะตัดออกนะคะ เขาตัดกิ่งไม้โคตรเยอะเลย เขาตัดลงเพราะว่ามันจะได้ไม่รกเนาะ พอที่หน้าสปริงก็เริ่มสปริงแล้ว ก็หน้าร้อน กิ่งไม้มันก็จะโตขึ้นมาอีก เขาก็เลยตัดออกนะคะ ให้มันโล่งๆนิดนึง แต่เป็นป่าที่โล่งมาก เพราะทุกทีมามันไม่เคยโล่งขนาดนี้ แต่ว่ามาคราวนี้โล่งมาก โล่งมาก ทะลุมองไปเห็น ไกลมาก ทะลุมองไปเห็นฝั่งที่เราเดินมาแบบนี้เลยอะ สดชื่นจัง แต่ก็หนาวอยู่นะคะ วันนี้อุณหภูมิ 9 องศา ลมพัดเบาๆ หนาว ตัดกิ่งไม้ค่อนข้างเยอะเลยอะ เดินละป่า มองทะลุไปทางนู้นเลย โล่งมาก เดี๋ยวตอนพอใบไม้ออกนี่ก็จะมืดครึ้ม ก็จะมืดไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็โล่งๆ พอเขาตัดแล้วก็กองทิ้งไว้ ให้มันแห้งเนาะ เพราะส่วนมากเขาจะตัดไอ้ต้นนี้นะคะ ที่มันเป็นหนามๆ ที่หนึ่งเห็นนะ คือตัดต้นนี้เพราะว่ามันชอบเกี่ยวแล้วมันคมมาก มันก็แหลมมาก แล้วมันก็โตเร็วด้วยนะคะ เนี่ยส่วนมากที่เห็นเขาตัดนะ คือตัดเจ้าต้นนี้ ก็คือใบแหลมๆ นี่คือเจ้าต้นนี้นะคะ ใบแหลมๆ ที่เห็นตัดทิ้งแล้วก็กองเยอะที่สุด ตรงนู้นด้วย เป็นต้นเดียวกัน ต้นแบบเดียวกัน ก็คือมันเป็นหนามแหลมๆ เวลาเดินเราต้องระวัง <laughs> เมื่อกี้พอบอกว่าเดินแล้วต้องระวังตัวเองก็สะดุดลื่นลงมาเลยนะคะ ที่เป็นกองๆอยู่ ต้นแบบเดียวกันเลยนะคะ เขาตัดออกหมดเลย เพราะว่ามันเป็นหนาม แหลมๆ ใบมันเป็นหนามแหลมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไป ในสวนสาธารณะกันนะคะ เดี๋ยวนึงออกตรงนี้เพราะว่าคุณสากับอัลฟี่ออกตรงนู้น ออกไปดูข้างนอกกันเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาน้องหมาไปเดินตรงชายป่าตรงนู้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบเดินที่โล่งๆแบบนี้ แล้ววันนี้ลมแรงแล้วก็หนาวด้วย แอบส่องดอกไม้นะคะทุกคน อันนี้อยู่บ้านแม่คุณสาดอกไม้ บานแล้วสวยด้วย ตอนนี้พี่สาวกำลังตัดหญ้า จริงๆอ่ะหนึ่งตัดเสร็จไปแล้ว แต่ว่าหนึ่งขูดเอาเขาเรียกว่าต้นมอสออกมาเนาะ ก็เลยต้องใช้เครื่องตัดหญ้าดูดฝุ่นต้นมอสออกนะคะ ลมพัดเบาๆ สวยจังสีชมพูเย็นตาสบายตาจัง เนี่ยไม่ได้มีแค่บานข้างนอกนะ บานข้างในเนี่ยข้างในก็มี ข้างใน สวยจัง อัลฟี่ชอบมุดเข้ามาในนี้นะคะ ก็เลยต้องทำรั้วกั้นไว้ รั้วน้อยๆกั้นไว้นะคะ ไม่ให้อัลฟี่โดดเข้าไปในนั้น ดอกดัฟโฟดิลมาทีไรก็ถ่ายทุกที แต่ว่านั่งถ่ายนานไม่ได้นะ เดี๋ยวอัลฟี่วิ่งมาแล้วเขาก็จะมากัดดอก เจ้าเนี่ยแล้วก็เอาไปเล่นนะคะ ก็วันนี้จบภารกิจไป1วัน พาน้องหมาไปเดินในป่านะคะ แล้วก็ออกมาสวนสาธารณะ แล้วก็เอาน้องหมามาส่ง แล้วก็มาตัดหญ้าให้แม่คุณสานะคะ ก็ ตัดเสร็จแล้วหนึ่งก็ต้องเอาอะไรนะ มอสน่ะ ขูดเจ้ามอสออกนะคะ แล้วก็พี่สาวก็มาใช้เครื่องตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะดึงดูดเอาเจ้าตัวมอสออก แล้วก็ส่วนนั้นเขาทำแล้วหนึ่งก็เลยมาถ่ายดอกไม้ อดไม่ได้ก็คือหนึ่งเห็นตั้งแต่ดอกตูมๆหนึ่งก็ถ่ายตั้งแต่ตูมๆอ่ะ แต่หนึ่งก็ไม่ได้เอาลง วันนี้เห็นอีกก็เลยถ่ายอีก เพราะว่าเขาเริ่มบานเต็มต้นแล้วเนาะ ก็นั่นแหละภารกิจ1วัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย